ไม่รู้ว่ะ
เพชรในตมเหรอพี่ เฮ้ยคนดูมึงมาดราม่าน้าเหนียวอะไรเนี่ย แนวไหนของพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย โหกิบเดียวว่ะพี่เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดู มันเคยรักหลานที่ไหนเหนียวอ่ะ ฮัลโหลครับ เฮ้ย ไม่เห็นสภาเลยครับพี่ ผมตะโกน
นั่งเก้าอี้หน้าเลยเหรอดิ
ไม่ใช่ครับพี่ลองลองดูเฉยๆครับพี่
เออนั่งเลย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 เฮียนานๆได้อยู่ที่ทีเอาดิ
โอเคครับพี่โอเคครับ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
อาละวาดไปเลยเฮีย แล้วมึงลองไหนมึงจำลองเป็นสภาได้โจ
ก็
แบบว่าแบบสมมติมีแก๊งมาติดต่ออะไรเงี้ย
โอเค ว่าไงคุณสองคนอันนี้เอาเอาเอาแบบน้ำไหมพี่ เอาเอาแบบน้ำไหมพี่บัง
แบบว่าเอาแบบเอาแบบน่าจะแบบไม่ต้องเหมือนกันแต่แบบเป็นในมึงอ่ะเป็นมึงอ่ะเป็นมึงอ่ะ
โอเคพี่ โอเค อ่ะสมมติพี่ลองสมมติแก๊งแกกินนางเสียไม่ได้ไหม
กากินนะอ่ะสมมติกากินนางเสียไม่ได้
เออมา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  เฮ้ยวุฒประกาศเรียกไอ้นี่มาได้แกกินนางมาจะได้คุยที เดี๋ยวเสียมาได้รอแป๊บนึงนะ เออเชิญเชิญเชิญนั่งนั่งหมึกนั่งหมึก อ่ะไหนเรื่องมันเป็นยังไงไหน บอกพี่มาพี่จะได้ช่วยมา อ่า ก็คือเอง ก็คือจะเคลียร์ใจถูกไหม คืออย่างงี้นะคือพี่มองงี้นะคือ เองลองมองในอีกมุมหนึ่งนะ ว่าถ้าเองโดนเองลองคิดกลับกัน ถ้าเองเป็นเสียไม่ได้เนี่ย เพียงให้เราเห็นใจเขานิดนึงนะ เพราะว่าพี่ก็มีหน้าที่ไก่เกลี่ยไม่ให้ สภาสวัสดีครับ พี่พี่พังครับพี่
ไม่มึงไม่มึงเป็นสภาอยู่
โอเคโอเคพี่ ให้เองมันไม่มีความเสียหายเกินมากไปกว่านี้นะก็คือเนี่ยหน้าที่ของสภา พี่อยากให้เองช่วยอะถือว่าสภาขอนะ ก็ อยากให้พี่อยากให้มันจบ จบแค่นี้พอแค่นี้
เรื่องเยียวยาครับเรื่องเยียวยาอย่าลืมเรื่องเยียวยา
ไอ้แรปเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเคลียร์เรื่องเยอะไอ้กล่องดำให้เสียไม่ได้ด้วย ส่วนกากินังก็ เดี๋ยวติดต่อรับกล่องได้เลยแต่เดี๋ยวรอนายกมานะ เดี๋ยวเองเดี๋ยวอาจจะเป็น ไอ้วุฒิช่วง อ่ะช่วงเช้านะช่วงเช้าเข้ามาเอาได้ เออ ก็จบจบกันไปก็ อ่ะเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวขอคนเขียนสัญญาคนนึงเดี๋ยวทักหาเสียมาได้ก็ไกกินังหน่อยขอทักหาเสียมาได้ไกกินังหน่อยคนนึง
แรงจ้
จานโจไงจานโจอ่ะ
ไอ้โจ
า
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน พี่หวังว่าจะไม่มีจะจบกันจริงๆนะ ตามที่พวกพวกเองพูดเพราะพี่ถือว่า พี่เชื่อ พี่เชื่อนะสำหรับถ้าแกกินังอะเสียไม่ได้เนี่ย ก็ให้มันจบจบซะ เพราะว่ามันก็มีอะไรที่จะรอพวกเองอีกเยอะ บอกมาได้ครับยังบอกมาได้ก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะ ครับขอบคุณครับสำหรับก็แค่นี้มีไกกินังมีอะไรจะพูดกับเสียไม่ได้ไหม อ่า ทีละคนครับพูดทีละคนพูดทีละคนให้เกียรติสภาหน่อย โอเคเสียไม่ได้มีอะไรจะพูดกับเขาไหมครับอย่าเราอยากจะขอโทษขอโพยอะไรหรือ ขอบคุณอะไรก็ว่ากันไปมันจะได้จบกันด้วยดีนะ ไม่ต้องมีเรื่องบาดหมางกันอีก พี่ก็ช่วยเราได้เท่านี้นะ
ครับดูดูให้ติดต่อเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อครับผมกล่องกล่องดำครับกล่องดำ
อ๋อโอเคครับ
พี่บังพี่จะสอบถามอะไรนะครับพี่
อ๋อเพราะ
พี่วศ
เฮ้ยไอ้โจอยู่ด้วยวะ
พี่วศ
พี่ไม่ได้มือพี่มือเขามือแหละ
เดอะไวมาติดต่อเรื่องกล่องด
พี่แต่ว่าเราแค่จะถามเขาไม่ใช่เหรอพี่บังพี่
เราแค่มาถามเราแค่มาถามว่ายังไงจากการการซื้อขายยังไง
ำจะซื้อกล่องดำเท่าไหร่ครับ
จะอยากถามเรื่องการซื้ออะครับพวกสิทธิ์การซื้อ
แบบว่าเออต้องต้องขายแบบว่าจะจะจะซื้อได้ยังไงบ้างครับกล่องดำอ่ะ อยากอยากรู้รายละเอียดครับ
คือตอนนี้เปิด walk in ครับจำกัดแค่แก๊งละบิน
หนึ่งแก๊งต่อหนึ่งบินถูกไหมครับ
เปิดได้บินเดียวใช่ครับ
แก๊งผมซื้อไปยังครับ
ยังครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสภา
กล่องกล่องละเท่าไหร่นะครับ
หมื่นห้าครับตอนนี้
โอ้ยแม่
เอาทีหนึ่งไม่ได้ซื้อหมื่นสองหรอครับ
อ่ายังไม่ได้เริ่มใช้เรื่องเทียครับ ยังไม่ได้แบ่งใช้ อันนั้นได้ใช้ตอนบ้านเข้าครับ
โอเคครับ เอาไว้สภาโจ
ดูไว้โจครับพี่บัง <laughs> อย่าอย่างนั้นเลยครับพี่อย่างนั้นเลยพี่
จะบุกเป็นได้อยู่นะสภา
ไม่ไม่เอาพี่เป็นแก๊งนี่เป็นแก๊งไงพี่ดีแล้ว เออคิดถึง
มึงน่าจะคุมแก๊งอยู่เลย
อะไรนะพี่
มึงน่าจะคุมแก๊งอยู่นะ
อุ้ย แน่ใจเหรอพี่
เออ
หมอไอพี่หมอวีวี
หมอวีวีเหรอ
ใช่พี่
มึงไปทางหน่วยงานแล้วเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่
จะมีเวลาให้มึงเหรอ
ไม่ก็ผมก็ไม่มีเวลาเหมือนกันนะพี่เขาก็ไม่มีเหมือนกันก็แบบนานๆเจอที พี่บังคงไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมพี่เลิฟ ทำไมเสียงพี่บังเบาวะ
บางขึ้นดักร้านอะเด็
พี่บังพี่ ชัดเจน
ไป
พี่หลงบอกให้ช่วยดักร้านพี่
อันไหนอะ
มึงจะไปฟ้องทำไมล่ะก็อยู่กันเงียบๆสิ
แล้วมึงมึงมึงพอรู้จักใครบ้างวะที่แบบว่าจะเข้าแก๊งเราอะ
โหพี่
เจอไม่ไม่เจอเลยปะ
ถ้าแบบคนในวัดผมไม่ได้เจอใครเลยพี่ ใช่กูจะ
ต้องรอถามไอ้สเตฟานวะ
อุ้ยไอเตฟาน
สเตฟานน่าจะรู้จักคนเยอะ
ใช่พี่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงป่ะ ถ้าถ้าสเตฟานรู้จัก
เออ
เดี๋ยวผมลองมาดูก่อนกันได้ไหม อีกห้าสิบกิฟซับเว้ยครบร้อยแล้ว
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake,